สวัสดีครับ ผมสุริซ่านะครับคอลัมนิสต์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวันพุธกลางสัปดาห์ส่งท้ายเดือนที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความเข้มข้นน่าติดตามเยอะมากนะครับผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและแนะนำฟุตบอลยิงกันเยอะอีกหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club กลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี นะครับที่มีทัศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางนะครับวันนี้ครับคู่แรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดสองนะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างเชอร์เวนาสเวดดาทีมลีกเซอร์เบียพบกับโบโดกิมทีมลีกนอร์เวย์คู่นี้นัดแรกเชอร์เวนาแพ้มา หนึ่งสอง นะครับทำให้กลับมาเล่นในบ้านพวกเขายังมีรุ้นพลิกสถานการณ์นะครับซึ่งจุดเด่นคือการเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับแล้วก็ทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่ถ้ามองถึงในแง่ของทีมเวิร์กต้องบอกนะครับว่าพวกเขายังขาดความนิ่งนะครับแล้วก็เกมรับยังมีปัญหาวันนี้รับมือกับทางโบโดกิมนะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะมากและประสบการณ์เกมยุโรปก็ไม่ธรรมดาไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือว่านอกบ้านมักทำได้ดีนะครับยิ่งวันนี้มาเยือนจังหวะโต้กลับอันตรายหวังผลได้จากอิซักมาตาคาชเปอร์โฮกและเยนเฮาเก้เนี่ยถือว่าเป็นทีเด็ดนะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้เจ้าถิ่นจำเป็นต้องเอาชนะซื้อใจความต่อเนื่องของทางโบโดกิมนะครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถเอาตัวรอดด้วยการบุกมาเอาผลเสมอได้เชียร์โบโดกิมนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างสลาเวียปาร์คทีมลีกเช็กพบกับริวทีมลีกฝรั่งเศสนัดแรกสลาเวียปาร์คแพ้มา ศูนย์สอง นะครับทำให้วันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับพวกเขาจำเป็นต้องพยายามเปิดเกมรุกมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าฟอร์มการเล่นตอนนี้ไม่นิ่งนะครับแล้วก็เกมรับยังดูมีปัญหาเช่นเดียวกับสภาพทีมที่มีปัญหารบกวนพอสมควรนะครับรับมือกับทางริวนะครับซึ่งเราเห็นชัดนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาใช้บูโน่เชเนซิโอพวกเขากลายเป็นทีมที่แท็กติกการเล่นลงตัวมากขึ้นนะครับนอกจากแนวรุกครับมีทีเด็ดจากโจนาธานเดวิดเอดอนเชโกวาเรมี่กาเบลรากาเบียนกุดมุนสันนะครับในเรื่องของแดนกลางกับเกมรับเนี่ยก็มีความนิ่งแน่นอนมากขึ้นยิ่งชนะมาก่อนแบบนี้ดูแล้ววันนี้เล่นง่ายเข้าทางนะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้สลาเวียปาร์คคมบางๆผมแน่เชียร์ทางทีมเยือนนะครับเชื่อว่าริวยังมีดีพอจะบุกมาเอาผลเสมอหรือกระทั่งย้ำแค้นได้เชียร์ทางริวนะครับ ส่วนปิดท้ายนะครับฟุตบอลยิงกันเยอะหนึ่งคู่ผมแนะนำในศึกซาอุดิลีกซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอัลเอติฟักพบกับอัลอักดูดทั้งสองทีมน่าจะเปิดแรกกันนะครับโดยเฉพาะอัลเอติฟักซึ่งเป็นทีมที่เล่นเกมลุกดุแล้วก็ในบ้านเนี่ยกล้าได้กล้าเสียนะครับแล้วก็อัลอักดูดเนี่ยเกมรับยังไม่ค่อยนิ่งเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วน่าจะยิงรวมกันถึงสามประตูได้ตามที่ต้องการเชียร์ยิงกันเยอะคู่ระหว่างอัลเอติฟักพบอัลอักดูนะครับวันนี้ครับสามคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันพุธนะครับเชียร์โบโดกิมเชียร์ริวและยิงกันเยอะคู่ระหว่าง อัลเอติฟักพบอัลอักดูดส่วนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้วันนี้เชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับตรงใจกันหรือเปล่าหรือว่าขัดใจกันยังไงทุกท่านสามารถที่จะมาร่วมแชร์คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้นะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ